ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มีล็อกเก็ตรุ่น ดอทมุนนะ หรือเรียกว่าล็อกเก็ต ฉลองอายุ เจ็ดสิบหก ปีหลวงปู่เหลืองวัดกระดึงทอง บางท่านก็จะเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นสองนะครับ ฉากสีม่วงเป็นรุ่นแรก ฉากสีขาวดอทมุนเป็นรุ่นสอง แต่ผมว่า <coughs> เห็นสมควรจะเรียกล็อกเก็ตรุ่นนี้ว่ารุ่นแรกเหมือนกันนะครับ เพราะว่า สร้าง ตอน หลวงปู่อายุครบ เจ็ดสิบหก ปี ออกปี สี่หก พร้อมกัน ซึ่งก็สร้างปีเดียวกันแจกวาระเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ล็อกเก็ตดอทมูลหลวงปู่เหลืองจะเป็นรุ่นสองไปไม่ได้ ต้องเรียกว่าล็อกเก็ต รุ่นแรกฉากขาวนะครับ นะล็อกเก็ตรุ่นแรกฉากขาว จะมีทั้งฉากสีม่วงแล้วก็ฉาก สีขาวแบบนี้นะครับ จำนวนการสร้างนี่ผมว่าหายาก พอๆกันนะครับ หายากเท่าๆกัน ถือว่าเป็น ข้อมูล เป็นความเชื่อนะ ของแต่ละบุคคลผมว่า เห็นควรให้เรียกว่าล็อกเก็ตรุ่นแรกฉากขาว เพราะว่าสร้างวาระเดียวกันเสกปีเดียวกัน ฉลองตอนหลวงปู่อายุครบ เจ็ดสิบแปด ปี นะครับปี สี่หก นะครับผมก็ ปัจจุบันเล่นหากันที่ราคา หลักพัน ต้นๆนะครับถึง หลักพันกลาง หลักพันต้นนี่ก็เริ่มสัก สามสี่ห้าพันบาทนะ อันนี้ถือว่าเป็นพระสวยกล่องเดิมนะครับ กล่องเดิม ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ ถือว่าห่างจากรุ่นแรก เล็กน้อยนะครับ รุ่นแรกก็ ถ้ามากล่องเดิมแบบนี้ก็ประมาณ สี่พัน ห้าพัน ถ้าดอทมูลแบบนี้ก็มี สามพัน ห่างกันพันกว่าบาท แต่ผมเห็นควรให้เรียกว่าล็อกเก็ตรุ่นแรก ฉากสีขาวนะ เพราะว่าออกวาระเดียวกันนะ ออกวาระเดียวกันพิธีเดียว ไม่แน่ใจว่าพิธีเดียวกันหรือไม่ แต่แน่ๆ แจกวันเกิดหลวงปู่ วาระวันเกิดหลวงปู่แน่นอนนะครับ นะก็เอาลงเอาไว้เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ